โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้นะครับอปสนะครับเรา เดินทางนะครับ เพื่อมาปกป้องชาติปกป้องเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วก็ปกป้องสถาบันกษัตริย์นะครับ เมื่อเช้านะครับเราได้ไปที่กระทรวงมหาดไทยมานะครับไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะไปยื่นเอกสารถึงรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยและปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ไปทำหนังสือขอบคุณเขานะฮะ แล้วก็ทำหนังสือติดตามด้วยนะครับในเรื่องราวต่างๆถ้าใครได้ติดตามนะครับของการถ่ายทอดสดตอนเช้านะครับ ส่วนเวลานี้นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อยู่ที่ไหนกันครับ
วังชัยยา
อยู่ที่
กรมการปกครอง
อยู่ที่กรมการปกครองนะครับกรมการปกครองนะครับของกระทรวงมหาดไทยครับอยู่ที่วังชัยยา นะครับกรมการปกครองนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจสำคัญครับในการที่จะมาปกป้องชาติบ้านเมืองกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครบรอบหนึ่งปีนะครับที่เราได้มากรมการปกครองแล้วนะฮะ เราได้มาที่กรมการปกครองมาหลายครั้งนะครับแล้ววันนี้ถือว่าเราได้มาติดตามงานนะครับที่เราได้ไปยื่นเอกสารนะครับถึงอธิบดีกรมการปกครองไว้นะครับซึ่งที่นี่เองเนี่ยจะมีทั้ง อธิเอ่ออธิบดีกรมการปกครองแล้วก็มีกองสนับสนุนอิสลามและกิจฮัจญ์อยู่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ก็จึงอยากจะเรียนเชิญนะครับให้ทุกท่านมีส่วนร่วมครับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราแล้วเราก็มาช่วยกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นนำก่อนนะครับในช่วงภาคบ่ายนี้นะครับเดี๋ยวเราเชิญนะครับพบกับแกนนำชาวพุทธท่านต่อไปครับมาเชิญตบมือนิดนึงครับ อ่าตบมือเลยครับ เที่ยวท่านครับเชิญครับ